เคยได้ยินไหม ตำนานการเผาพริกเผาเกลือ เพื่อสาปแช่งผู้คนให้วิบัติ รัตติกาลอันมืดมิด ไร้แม้แสงจันทร์ดาว ณทางสามแพร่งอันเปลี่ยวร้าง กลิ่นเหม็นอับของดินและความชื้น แทรกซึมเข้าสู่โสตประสาท เงาร่างตะคุ่มของใครบางคน คุกเข่าลงเบื้องหน้ากองไฟเล็กๆ ที่กำลังลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีส้มแดงราวโลหิต เสียงสวดบริกรรมคาถาแผ่วเบา ดังลอดไรฟัน ราวเสียงกระซิบจากยมโลก มือเหี่ยวย่นคล้ำดำกำก้อมเกลือเม็ดหยาบไว้แน่น ราวกับกำลังกอบกุมความแค้นทั้งหมดในหัวใจ อีกมือกำพริกขี้หนูแห้ง เม็ดเล็ก แต่แฝงความเผ็ดร้อนรุนแรง เปลวไฟลุกโหมกระหน่ำเมื่อพริกแห้งถูกโยนลงไป เสียงแตกเปรี้ยๆคล้ายเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของปีศาจ ควันสีดำทะมึนลอยคว้าง บิดเบี้ยวเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตามด้วยเกลือที่ถูกโปรยลงไปในกองเพลิง เสียงซ่าซ่าราวกับน้ำตาที่เหือดแห้ง ทุกการกระทำ ทุกคำสวด ทุกอักขระที่พึมพำกำลังถูกส่งตรงไปยังเป้าหมาย ผู้ที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด ความแค้น ความสิ้นหวัง ไอ้คนทรยศ ไอ้คนอกตัญญูจงรับรู้ความร้อนรุ่มแห่งไฟนี้ จงสัมผัสความเค็มและแห้งเหือด ดังชีวิตที่ไร้ความสุข จงมอดไหม้ จงวิบัติ จงฉิบหาย เสียงสาปแช่งก้องกังวานในความเงียบสงัด ราวกับเสียงกู่ร้องของวิญญาณที่ถูกจองจำ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน เรื่องราวของการแก้แค้นด้วยไสยเวทอันน่าสะพรึงกลัว เรื่องของเผาพริกเผาเกลือ สาปแช่ง
เมื่อความยุติธรรมทางโลกไม่สามารถเยียวยาบาดแผลในใจได้ เมื่อความโกรธแค้นกัดกินจิตวิญญาณจนไม่อาจทนทาน มนุษย์จึงหันไปพึ่งพิงอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของกฎหมาย อำนาจแห่งไสยเวท และหนึ่งในพิธีกรรมที่แสดงออกถึงความเคียดแค้นอย่างรุนแรงที่สุดคือ เผาพริกเผาเกลือ สาปแช่ง ร่องรอยแห่งอดีต พิธีกรรมนี้มิได้มีปรากฏหลักฐานชัดเจนในตำราไสยศาสตร์โบราณอย่างเป็นทางการ แต่ยังรากลึกอยู่ในความเชื่อพื้นบ้าน และไสยศาสตร์ไทยมาอย่างยาวนาน สันนิษฐานว่าเป็นการผสมผสานความเชื่อเรื่องพลังงานธรรมชาติธาตุทั้งสี่ และอำนาจของวัตถุ พริก เกลือ เข้ากับมนต์คาถาและอธิษฐานจิตที่เปี่ยมด้วยความแค้น ในสังคมเกษตรกรรมแต่โบราณ เมื่อผู้คนมีความผูกพันกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด การใช้สัญลักษณ์จากธรรมชาติเพื่อสื่อถึงความรู้สึกจึงเป็นเรื่องปกติ พริกที่มีรสชาติเผ็ดร้อนรุนแรง จึงถูกนำมาใช้แทนความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานที่ต้องการส่งต่อไปยังคู่กรณี เช่นเดียวกับเกลือที่มีรสเค็มจัด สื่อถึงความแห้งแล้ง ความสิ้นหวัง ความมอดไหม้ของชีวิต หรือในอีกนัยหนึ่ง เกลือยังมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สามารถขับไล่ภูตผีปีศาจและพลังงานด้านลบได้ ปรัชญาแห่งความเผ็ดร้อนและความเค็ม การเลือกใช้พริกและเกลือในพิธีกรรมสาปแช่งนั้น จึงมีความหมายลึกซึ้ง พริก ความเผ็ดร้อนของพริกเป็นสัญลักษณ์โดยตรง ถึงความเจ็บปวดทางกายและใจ ความรุ่มร้อน ความกระวนกระวาย และความทรมานที่ผู้สาปแช่ง ปรารถนาให้คู่กรณีได้รับ การเผาพริกจึงเป็นการจำลองความรู้สึกเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับเป้าหมาย เกลือ เกลือมีความเค็มจัด ซึ่งสื่อถึงความแห้งแล้ง ความสิ้นหวัง ความมอดไหม้ของชีวิต หรือความเค็มคล้ายน้ำตาแห่งความทุกข์ นอกจากนี้ ในบางความเชื่อ เกลือยังเป็นสิ่งที่ใช้ในการขับไล่ภูตผีปีศาจและพลังงานด้านลบได้ การเผาเกลือ พร้อมสาปแช่ง จึงอาจมีความหมายถึงการขับไล่ความสุข ความเจริญ หรือแม้แต่ชีวิตที่ดีออกจากคู่กรณี พลังงานแห่งความแค้น หัวใจสำคัญของพิธีกรรมเผาพริกเผาเกลือ คือพลังงานแห่งความแค้น ที่ถูกส่งผ่านการอธิษฐานจิต การบริกรรมคาถา และการกระทำเชิงสัญลักษณ์ เชื่อว่าเมื่อความแค้นมีความเข้มข้นมากพอ และพิธีกรรมถูกกระทำอย่างถูกต้องตามขั้นตอน พลังงานด้านลบนี้จะสามารถเดินทางไปถึงเป้าหมาย และส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ความล้มเหลว หรือความทุกข์ทรมานต่างๆ
มวลสารและอุปกรณ์ สื่อนำพาความอาฆาต พิธีกรรมเผาพริกเผาเกลือมิได้ซับซ้อนด้วยอุปกรณ์มากมาย แต่สิ่งที่นำมาใช้ล้วนมีความสำคัญ และเป็นสื่อนำพาความอาฆาตไปอย่างเป้าหมาย พริก โดยทั่วไป นิยมใช้พริกขี้หนูสด หากหาไม่ได้อาจใช้พริกแห้งแทนได้ แต่บางความเชื่อระบุว่า ยิ่งเป็นพริกที่มีความเผ็ดร้อนรุนแรงมากเท่าใด เช่น พริกปีศาจ หรือพริกที่มีชื่อเสียงในด้านความเผ็ด อานุภาพของการสาปแช่งก็จะยิ่งรุนแรงตามไปด้วย จำนวนพริกที่ใช้ก็อาจมีความหมาย เช่น จำนวนเท่าอายุของคู่กรณี หรือจำนวนที่สื่อถึงความรุนแรงของความแค้น เกลือ มักใช้เกลือเม็ดหยาบ หรือเกลือทะเลที่ยังไม่ผ่านการปรุงแต่งมากนัก เชื่อว่าเป็นเกลือที่มีพลังงานจากธรรมชาติมากกว่า บางครั้งอาจมีการนำเกลือไปปลุกเสกก่อนนำมาใช้ในพิธี
รูปปั้นหรือรูปถ่าย หรือสิ่งของแทนตัวคู่กรณี สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงพลังงานของการสาปแช่งไปยังเป้าหมาย อาจเป็นรูปถ่ายของคู่กรณี ชื่อที่เขียนลงบนกระดาษ ผ้าผูกศพ เศษเล็บ เส้นผม หรือสิ่งของส่วนตัวของคู่กรณีที่หามาได้ เพื่อให้การส่งพลังงานมีความแม่นยำและเจาะจง เครื่องบูชาหรือเครื่องเซ่น ในบางพิธีกรรมที่ต้องการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทางไสยเวท มักหมายถึงครูบาอาจารย์สายวิชา หรือภูตผีปีศาจที่มีฤทธิเดชมาร่วมรับรู้และส่งเสริมการสาปแช่ง อาจมีการจัดเตรียมเครื่องบูชา เช่น เนื้อดิบ โดยเฉพาะเนื้อบัว หรือเนื้อควาย เหล้าดิบ บุหรี่ หมากพลู หรือเครื่องเซ่นเฉพาะตามแต่ความเชื่อและวิธีการของแต่ละบุคคล เตาไฟ หรือภาชนะเผา มักใช้หม้อดินเผาขนาดเล็ก หรือกระถางธูปที่สามารถทนความร้อนได้ดี บางครั้งอาจใช้กองดินที่ก่อขึ้นมาเฉพาะกิจ แล้วจุดไฟเผา เพื่อให้พลังงานของการเผาไหม้ส่งตรงไปยังพื้นดินที่เป็นธาตุที่มั่นคง ไม้คนหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่ใช้ในการคนพริกและเกลือ ในขณะที่กำลังถูกเผา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดพลังงานและความร้อนแรงยิ่งขึ้น บางครั้งอาจเป็นกิ่งไม้ที่ชี้ไปยังทิศทางของคู่กรณี ในขณะที่บริกรรมคาถา ขั้นตอนพิธีกรรม ระเบียบแห่งความอาฆาต พิธีกรรมเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งมิได้มีรูปแบบตายตัว แต่โดยทั่วไปมักมีขั้นตอนที่คล้ายคลึงกัน โดยเน้นความเงียบสงัด ความมุ่งมั่น และจิตใจที่เต็มไปด้วยความแค้น การเตรียมสถานที่ ผู้ทำพิธีมักจะเลือกสถานที่ที่มีพลังงานเงียบสงัดและลับตาคน เพื่อไม่ให้มีสิ่งรบกวนสมาธิและพิธีกรรม สถานที่ที่นิยมคือ ทางสามแพร่ง เชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของโลกวิญญาณ ป่าช้า สถานที่ที่มีพลังงานของความตาย ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุมาก เชื่อว่ามีรุกขเทวดาสิงสถิต หรือบริเวณบ้านของตนเองในยามวิกาลที่ไม่มีใครรบกวน การเตรียมผู้ทำพิธี ผู้ทำพิธีจะต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาด ทำจิตใจให้แน่วแน่ จดจ่ออยู่กับความแค้น และความปรารถนาที่จะให้คู่กรณีได้รับผลกรรม บางครั้งอาจมีการถือศีล หรืออดอาหารก่อนทำพิธี เพื่อให้จิตใจสงบนิ่งและมีพลังมากขึ้น
การตั้งเครื่องเซ่น บูชา หากมีการอัญเชิญครูบาอาจารย์ หรือภูตผีปีศาจมาช่วย จะมีการจัดตั้งเครื่องเซ่นบูชาตามธรรมเนียมของแต่ละสายวิชา โดยหันหน้าไปในทิศทางที่เชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณเหล่านั้นสถิตอยู่ พร้อมกล่าวอัญเชิญด้วยคาถาเฉพาะ การบริกรรมคาถา ผู้ทำพิธีจะเริ่มบริกรรมคาถาสาปแช่ง ซึ่งมักเป็นคาถาเฉพาะที่ได้รับการถ่ายทอดมา หรือเป็นคาถาที่ผู้ทำพิธีคิดค้นขึ้นเอง โดยเน้นการเอ่ยชื่อหรือลักษณะของคู่กรณีอย่างชัดเจน สาปแช่งให้ประสบกับความวิบัติ ความเจ็บปวด ความล้มเหลว หรือความตาย ตามแต่ความแค้นและความปรารถนา การเผาพริกเผาเกลือ เมื่อบริกรรมคาถาไปได้ระยะหนึ่ง ผู้ทำพิธีจะเริ่มทยอยใส่พริกและเกลือ ลงในเตาไฟหรือกองเพลิง พร้อมกับบริกรรมคาถาซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่พริกถูกเผาไหม้ จะจินตนาการถึงความร้อนรุ่มที่แผดเผาจิตใจของคู่กรณี เสียงแตกเปรี้ยๆของพริก คือเสียงแห่งความทรมาน และเมื่อเกลือถูกเผาไหม้ จะจินตนาการถึงชีวิตที่แห้งเหือด ไร้ความสุข และมอดไหม้ การทำลายสัญลักษณ์ หลังจากเผาพริกเผาเกลือจนหมด หรือตามจำนวนที่กำหนดไว้ ผู้ทำพิธีอาจนำรูปปั้น รูปถ่าย หรือสิ่งของแทนตัวคู่กรณีมาเผาทำลายไปพร้อมกับพริกเกลือ เพื่อเป็นการตอกย้ำคำสาปแช่งให้มีผลรุนแรงยิ่งขึ้น บางครั้งอาจนำเถ้าของพริกเกลือที่เผาแล้วไปโปรยในทิศทางของบ้านคู่กรณี หรือนำไปฝังในสถานที่อัปมงคล
อานุภาพและผลลัพธ์ เงาแห่งความแค้นที่ทอดตาม ความเชื่อในอานุภาพของพิธีกรรมเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งนั้น แข็งแกร่งในหมู่ผู้ที่เชื่อในไสยเวทและพลังงานเหนือธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่าเมื่อพิธีกรรมถูกกระทำอย่างถูกต้อง ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้น ผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัวจะตามมาสู่ผู้ถูกสาปแช่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเชื่อในผลลัพธ์อันร้ายกาจ ผู้ที่เชื่อในอานุภาพของการเผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง มักเล่าขานถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกกระทำ เช่น ความเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ คู่กรณีอาจเริ่มมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ตรวจไม่พบสาเหตุหรือรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ความล้มเหลวในชีวิต การงานที่เคยรุ่งเรืองอาจล่มจม ธุรกิจขาดทุน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแตกร้าว อุบัติเหตุและภัยพิบัติ อาจประสบอุบัติเหตุร้ายแรง หรือต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆ อย่างกระทันหัน ความทุกข์ทรมานทางจิตใจ เกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้า นอนไม่หลับ หรือมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ถึงแก่ชีวิต ในกรณีที่ผู้สาปแช่งมีความแค้นรุนแรง และพิธีกรรมมีความเข้มข้นสูง เชื่อกันว่าอาจส่งผลให้ผู้ถูกสาปแช่งถึงแก่ชีวิตได้ เรื่องเล่าจากเงามืด มีเรื่องเล่ามากมายที่ถูกเล่าขานต่อกันมาในหมู่ผู้ที่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ เรื่องเล่าที่หนึ่งผลต่อผู้ถูกสาป ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อสร้อย ถูกชายคนรักหักหลัง และทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ด้วยความเจ็บปวดและแค้นใจอย่างที่สุดสร้อยได้ตัดสินใจทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งชายคนนั้น หลังจากพิธีผ่านไปไม่นาน ชายคนดังกล่าวก็เริ่มมีอาการปวดประหลาด ผิวหนังลอกผุพองคล้ายถูกไฟไหม้ แม้จะไปรักษาที่ใดก็ไม่หาย สุดท้ายก็เสียชีวิตด้วยความทรมานอย่างแสนสาหัส เรื่องนี้เป็นที่โจจันไปทั่วหมู่บ้าน และทำให้ผู้คนหวาดกลัวต่อพิธีกรรมสาปแช่งนี้ยิ่งนัก ข้อควรระวังหรือผลกรรมต่อผู้ทำพิธี ดาบสองคมแห่งความแค้น แม้พิธีกรรมเผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง จะดูเหมือนเป็นการระบายความแค้น และลงโทษผู้ที่กระทำผิด แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็เป็นดาบสองคมที่อาจหันกลับมาทำร้ายผู้กระทำเองได้เช่นกัน บาปกรรมและพลังงานด้านลบ ในทางศีลธรรม การสาปแช่งผู้อื่นด้วยจิตอาฆาตถือเป็นบาปกรรมอย่างร้ายแรง การส่งพลังงานด้านลบออกไปจากตัวย่อมดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีกลับเข้ามาในชีวิตของผู้กระทำเอง นอกจากนี้ การผูกเวรผูกกรรมกับผู้อื่น ยังจะนำไปสู่ความทุกข์ที่ไม่จบสิ้นในวัฏสงสาร กฎแห่งกรรมและผลสะท้อนกลับ ความเชื่อในเรื่องกรรมและกฎแห่งกรรมสอนว่า ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมา ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว การสาปแช่งผู้อื่นด้วยความแค้น จึงเป็นการสร้างกรรมชั่ว ซึ่งเชื่อว่าจะส่งผลร้ายกลับมาสู่ผู้กระทำในไม่ช้า ไม่ว่าจะเป็นในชาตินี้หรือชาติหน้า ผลกระทบที่ย้อนคืน ผู้ที่เคยทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง อาจต้องเผชิญกับผลกรรมที่ย้อนกลับมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ความเจ็บป่วยเรื้อรัง อาจมีอาการป่วยที่รักษาไม่หาย คล้ายกับที่ตนเคยสาปแช่งผู้อื่น ความล้มเหลวในชีวิต การงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์อาจประสบกับความล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง ความทุกข์ทรมานทางจิตใจ รู้สึกผิดบาป วิตกกังวล หรือถูกหลอกหลอนด้วยสิ่งที่ตนเคยกระทำ การถูกกระทำคืน อาจโดนผู้อื่นสาปแช่งกลับ หรือต้องเผชิญกับภัยร้ายที่ไม่คาดฝัน เรื่องเล่าแห่งการชดใช้ มีเรื่องเล่าอีกเช่นกัน เรื่องเล่าที่สองผลกรรมต่อผู้ทำ หญิงคนหนึ่งชื่อนวลถูกเพื่อนสนิททรยศหักหลังแย่งคนรักไป ด้วยความโกรธแค้น นวลจึงได้ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งเพื่อนของนั้น หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนของนวลก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนพิการ แต่ตัวนวลเองก็เริ่มมีอาการป่วยประหลาด ผอมซูบ อ่อนแรง และต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้เป็นเวลานาน จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด ผู้คนเชื่อกันว่านั่นคือผลกรรมที่นวลได้รับจากการกระทำของตน
ตำนานเผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของจิตใจมนุษย์ เมื่อความโกรธแค้นและความปรารถนาในการแก้แค้นครอบงำจนไม่อาจควบคุมได้ พิธีกรรมนี้เป็นเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นจากความเชื่อและพลังงานด้านลบ เพื่อส่งความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานไปยังผู้ที่มองว่าเป็นศัตรู แม้ความเชื่อในอานุภาพของพิธีกรรมนี้จะยังคงดำรงอยู่ในบางส่วนของสังคม แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ผลกระทบทางศีลธรรมและจิตใจ ที่เกิดขึ้นทั้งต่อผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ การเลือกที่จะใช้ความแค้นและความอาฆาตในการแก้ปัญหา มักนำมาซึ่งความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุด และอาจสร้างบาดแผลที่ลึกเกินกว่าจะเยียวยา แทนที่จะจมดิ่งอยู่กับความแค้นและแสวงหาการแก้แค้นด้วยอำนาจมืด การให้อภัย การปล่อยวาง และการเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปในทางที่ถูกต้อง อาจเป็นหนทางที่นำมาซึ่งความสงบสุข และความสุขที่แท้จริงมากกว่า เปลวไฟแห่งความแค้นอาจร้อนแรงและน่ากลัว แต่สุดท้ายมันก็จะเผาไหม้ทุกสิ่ง แม้แต่ตัวผู้จุดมันเอง